โอ้ย เอ้า กูเข้าเซิร์ฟแอดมินมาเนี่ย Oh no เอ้าโดนแอดมินดึงเลย <laughs> Oh no ช่วยด้วยครับทุกคน ผมโดนแอดมินเกย์เงย โง่ตอกกูด้วยอุ้มเลย ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละคนดู ในเมื่อตอนนี้แอดมินอยู่ ผมก็เลยขอของที่มันทำลายผู้เล่นได้เว้ย ซึ่งก็คือ <laughs> ดาบเวนเยเค กูตีคนได้แล้วนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> ตาย ตายแน่ โดน โดน โดนฉันเลื้อน <laughs> เขาไม่เปิดไมค์กันเลยเหรอ โอ้คนเปิดไมค์อยู่นู้นคนเปิดไมค์อยู่นู้น เฮ้ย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 
พี่ขอตู้จับเด็กหน่อยดิพี่ผม FC พี่เลยนะเนี่ยพี่
อะไรอะไรหืมหืม หืมหืม หืมหืมหืม หืมหืมเอาไหมอ่ะฮะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะหืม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  โดนโดนโดนกูโดนกูโดนกูแล้วโดนกูแล้ว ไหนใครขอของอีก ทำอะไรพูดอะไรเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย เดินรถตู้ไปแล้ว กูตีคนได้แล้วตอนนี้อุ้ยกูไปตีพ่อใหญ่ก่อน
ไม่เสียงมันโอ้ shit เสียงมันดังทั้งแบบ
เฮ้ย
หืมหืมหืม หืมหืมหืม
ตัวใหญ่กว่านะ
ตัวใหญ่กว่า มานี่ดิ เปรี้ยวอ่ะ
กูเลื่อนรถ
หืมหืม
กูจะหมดตัว
บ้า เลื่อนมันรีป่ะวะ
ชื่อตีไม่โดน ตีไม่โดน
ไม่รู้
นี่
ตายแล้ว
นี่อุ้ย skill ไม่โดน
มันเลื่อนมันดี
เหลืองอ่ะ อ้าว เฮ้ยสวัสดีครับอันนี้ใช่
หืม
อุ้ยอุ้ย
หืม
ทำได้ไง
หืม
ด้วย
หืมหืมหืม หืม
ครับ
ไอเดียเลยนี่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 
ตัวจริงมา
ไม่คือ
ไม่นะพี่อย่าทำอย่างนั้น
หืม คืออะไร ดอกไม้ไป
ไม่
เอาไป
อุ้ย
<laughs> ตีแล้วทิ้งไอ้นางเอาไหมอ่ะเอาเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเอาไหมอ่ะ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  มานี่ดิมานี่ดิ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะฮะเอาไหมเอาไหม มันยังไงฮะมันยังไงมันยังไงฮะมันยังไงมันยังไง มันพูดอะไรวะ พูดอะไรฮะพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร จุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ เชี่ยมองหน้ามองหน้ากูอะ มันยังไงวะมันยังไงวะฮะ กูเจอแอดมินแล้ว ตายปะ เชี่ยแอดมินแม่งโกงกันดู
ทำอะไรได้ pariwat ทำอะไรได้
เฮ้ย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  เชี่ย ยิงไม่ได้ด้วยเฮ้ยทำไมไม่มีชื่อกันหมดเลยเหมือนเจ๋งอ่ะ มันกูฝันเลย มองหน้ามองหน้า ยังไงฮะ
โอ้ย
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมันอยู่ไหนกันวะมันอยู่ไหนกันวะ เดี๋ยวเจอ
พี่ครับผมอยากได้ดอกไม้บ้างครับ อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ย ใจดีเกิน
เฮ้ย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 อะไร
เมื่อกี้เขาคือใครเอ้ยนั่นไงแอดมินตัวจริง
กูฟันแอดมินกูฟันแอดมิน นี่เป็นแล้ววะ แอดมินเป็นแล้ววะ
สวัสดีครับพี่แล้วคนที่
ตลอดครับ ตลอด ตลอด
เร็วจังเลย
อย่าตายเลย ทุกคนตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟแล้วตอนนี้ได้เวลาล่าเหยื่อ กูต้องฟันแอดมินก่อนเลย โอ้โหแอดมินแม่งวาร์ปหนีได้เวลาหาเหยื่อแล้วคนดูได้เวลาหาเหยื่อแล้ว ใครเปิดไมค์ได้วะตีแม่งคนนั้นแหละ
ฮัลโหลครับพี่
เอาจริงป่ะผมโคตรเผ็ดอ่ะผมเปิดเพลงนี้แล้วผม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ไม่เอาไม่จะเปิด เอ้ยมองอะไรอะพี่
อ้าวเอาปะล่ะ
เฮ้ย
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะฮะจะเอาปะล่ะเอาเปล่าเอาเปล่า
พี่ไม่เอาพี่ พี่ไม่เอา ผมกลัวแล้วพี่ ผมกลัวแล้วพี่ผมขอโทษพี่ พี่ไม่เอาพี่ใจเย็น พี่ขอโทษพี่
ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นน่ะโดนอะไรอะ
หืม
โอ๊ย ต่อยไงอ่ะ มันต่อยไงอ่ะพี่โอ๊ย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 
พี่มาเกินพี่มาเกิน
มันต่อยไงอ่ะพี่
เฮ้ย
มันต่อยไงอ่ะ
pariwat วินเทอร์เฟลเฮ้ย pariwat วินเทอร์เฟลเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่คุณพี่อย่าต่อยอยู่ต่อยกันพี่
โอเคโอเค
มันต่อยไงอ่ะ
กิบดี้
ต้องบูทเหรอ
กิบดี้
คือผมอยากบอกว่า พี่อย่าเพิ่งพี่ ผมอยากบอกว่า ผมขอถามคำถามพี่อันหนึ่งพี่
อ่ะ
หล่อไหมพี่ สไตล์นี่ผม
จนไม่มีเสื้อ
อุ้ยไม่อยาก หนูไม่อยากห่างกับเพื่อนหนูไม่ต้องส่งไป
พี่จะต่อยทำไมพี่รังแกผมในเดอะสองกินได้นะแต่พี่จะรังแกผมในนี้ไม่ได้นะ
มาพูดอะไรพูดอะไรฮะพูดอะไรฮะพูดอะไรฮะพูดอะไร
พวกมันไปได้ไหมน่ะ
พี่
เปล่า
พี่ว่าแต่ผมตัวสตันอะพี่ว่าสาวติดตึมไหม
ฮัลโหลให้โดนทำไม
เป็นคนนักเลงคนดูแม่งรู้สึกมีอำนาจจัดอะแม่งตีคนได้อยู่คนเดียวอะผมแม่งตีคนได้โคตรมัน
โหลนายโปไหมวะนายโป
นะพูดอะไร
โหลนายโปนายอย่าโป นายอย่าเล่นโปดินายฮัลโหลนายมาหนึ่งหนึ่งกับเราได้
เอามาดีมาดี ดีมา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 ดี
บาเลนได้นะนายอย่าเล่นโป
หล่อไหม
เล่นโปเฉย
นะเขินนะพี่คือว่าผมรักพี่ให้นะ
เอาไปจีบสาว
ผมให้พี่ผมรักพี่
จีบสาว
ได้พี่
เอามาพี่เอามาพี่
ยังไม่เจอสาวเลยอะพี่ คนไหนมีคนไหนผู้หญิงมาสิ
นาย
มาพี่
นายเราขอปืนได้ไหมเราขอ
พี่ให้แบบผมนี่หล่อไปเลยพี่
โอ้พี่หล่อผมหล่อเลยพี่
โอ้ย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 
ลงน้ำพี่ลงน้ำงูไม่กัด
มองหน้าเอามองหน้า
อยากได้
พี่ผมขอปืนหน่อยดิพี่
ดอกไม้มา
ผมขอปืนหน่อยดิ
ไป
พี่ผมขอปืนได้ปะ ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเขินไปสองช่อเลยสามช่อโอ้โห เขินนั่นเนี่ยเขินนั่นเนี่ยสี่ช่อ โอ้ย เขินห้าช่อโอ้โห หกช่อ โอ้พี่ห้องติดของผมมีแต่ดอกไม้อะพี่ ผมก็เขินนะพี่ แล้วสรุปพี่ชอบผมไหมพี่ตัวตันเนี่ยพี่ชอบผมไหม
No
พี่ชอบผมไหม เนี่ยผิวแทนหล่อๆเงี้ยผิวแทนหล่อๆเอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน โดนรัด โดนรัด เฮ้ยพี่ทำไม่ได้พี่ แล้วผมจะอยู่ไงพี่ แล้วผมจะอยู่ไง เออพี่
อันนี้มันบังคับอุ้มเลยนี่หว่า
อย่าตามกู อย่าตามกู อย่าทำร้ายกู
พี่ เรารู้จักกันมานานใช่ไหม เอาพี่เอาผมเข้า
พี่เอาผมออกไปเถอะพี่ ผมให้ช่อหนึ่ง
เรารู้จักกัน
อย่าทำร้ายผมพี่อย่าทำร้ายผมเป็นหุ่นยนต์
เอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยอยู่
ก็มีหัวใจเหมือนกันผมเป็นหุ่นยนต์ผมก็มีหัวใจเหมือนกันพี่
ไม่เป็นไร
ผมบอกพี่ ผมสามารถหาเงินให้พี่ได้
โอเค
สามารถหาเงินให้พี่ได้
ผม
สามารถหาเงินให้พี่ได้ โอ้ยเหี้ยนี่เรือกูเลยเนี่ยบอกได้มึงเรืออะไร พี่ผมหาเงินให้พี่ได้พี่ หาเงินให้พี่ได้ ขอบคุณครับไปแล้วพี่ไปแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย